วันนี้เราจะมารีวิวปั๊วะกันค่ะเห็นไหมปั๊วะนะคะ เป็นครีมรักแร้ขาวค่ะ คนที่รักแร้เราเนาะมีตะตุ่มค่ะ เป็นแบบเหมือนหนังไก่อะค่ะนะคะ แล้วก็รักแร้ดำ คนที่มีกลิ่นตัวค่ะ แนะนำเลยนะคะ ให้ใช้ปั๊วะตัวนี้ค่ะนะคะ คนที่ข้อศอกดำค่ะ เข่าดำหรือแม้กระทั่งก้นดำเลยค่ะ แล้วก็คอดำนะนี่เลยปั๊วะนี่เลยปั๊วะนี่เลยนะขอบอกปั๊วะนี่เลยนะคะ ดารายังใช้นะ ขอบอกเลยนะคะ อันนี้ช่วยได้มากเลยค่ะ คนที่มีกลิ่นตัวแรงเนาะ อันนี้ต้องใช้นะคะ เพราะว่าอะไรคะ กลิ่นตัวแรงอะ่ะ เวลาเราไปไหนอะค่ะ มันก็จะส่งกลิ่นเนาะกลิ่นไม่สดชื่นเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้นะปั๊วะนี่ค่ะ ใช้แล้วปั๊วะจริงๆมาเดี๋ยวเราจะลองใช้กันเลยนะคะปั๊วะปั๊วะนะมา ลองเลย อันนี้ใช้ใกล้หมดแล้ว แต่อันนี้เราทาให้ดูนะ นี่ค่ะนะ เนื้อสีขาวนะคะ เป็นครีมสีขาวนะ ทาง่ายค่ะนะคะปั๊วะนะเห็นปั๊วะนะ กลิ่น กลิ่นหอมมากเลย ขอบอกกลิ่นเหมือนแป้งเด็กเลยค่ะนะคะกลิ่นเหมือนแป้งเด็กเลย แล้วก็ ลื่นมือทาง่ายค่ะตรงนี้นะ เราใช้นะคะสำหรับคนที่มีกลิ่นตัวแรงเนาะแบบกลิ่นตัวแรงอ่ะแบบกลิ่นเก่าแรงๆเนี้ยค่ะ ใช้ก่อนนอนนะคะปั๊วะนี้สุดยอดเลยนะเจ็ดวันนะคะหนังไก่ที่เป็นแบบตุ่มแบบ เป็นตุ่มๆอะค่ะ หายเลยนะคือถ้าไม่หายนะก็คือจะดีขึ้นเยอะเลยอะค่ะ อันนี้มันต้องแล้วแต่สภาพผิวของแต่ละบุคคลนะบอกก่อนเลยนะ แต่ใช้แล้วคือผิวเนียนขึ้นจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะนะคะ ตัวนี้ถ้าใช้เป็นประจำเนาะ ครีมนะคะ ใช้ใกล้หมดแล้วปะ นี่ รักแร้ดำขาหนีบ เข่าดำนี่ค่ะนะแล้วก็พวกตามข้อพับที่คอค่ะ ใช้ได้เลยครีมอ่อนโยนมากใช้กับรักแร้ได้นี่ถือว่าเป็นครีมที่แบบ อ่อนโยนต่อสุต่อผิวเรามากเลยนะคะ ตัวนี้นะแนะนำให้ใช้เลยนะคะปั๊วะค่ะสุดยอดขอบอกเลย ปั๊วะนะ อย่าลืมตามนะคะ